<coughs> วันนี้ตัวติดกับนิยาใช่ จริงๆก็ตัวติดกับนิยาอยู่แล้วนะคะทุกคนแบบไม่ค่อยเห็นกันอะไรเงี้ยเพราะหนูจะแบบพวกหนูก็คุยกันลับๆมากกว่า คือคุยกับชีบ่อยอะไรเงี้ยหนูคุยกับนิยาบ่อยมากอะไรเงี้ย ใช่ แกก็ ship ใครในรุ่นห้าคือถ้าจะบอกว่าแบบไม่ ship เลยได้ไหมอะคือจะบอกว่าแบบไม่ ship เลยได้ไหม รู้สึกว่าแบบ หนูแบบมองไปแล้วแบบ คือถ้า ship ที่สุดก็ต้องแบบ คือมันไม่มีแต่ถ้า ship ที่สุดก็แบบพี่อาลีกับพี่น้ำมนต์แหละ แต่แบบมันไม่มีคือถ้าจะบอกว่ามันไม่ ship เลยได้ไหมเพราะแบบทุกคนก็คือแบบเป็นแบบ เพื่อนพี่น้องที่แบบสนิทกันอะไรเงี้ยแต่ก็แบบมันก็น่ารักไงมันก็แบบ เรียกแกเธอที่รักอะไรเงี้ยแล้วก็เรียกหมดอ่ะคือหนูชอบเรียกคนว่าที่รักเว้ย ก็เลยแบบติดเรียกว่าที่รักอะไรเงี้ยได้ ship มลลี่ไหม ได้อยู่หนูก็ชอบแซวนะชอบแซวว่าแบบอุ๊ยอีกละอะไรเงี้ย พี่ ship เกียวจิได้ไหม แล้วแต่เลยครับได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นมันได้หมดจริงๆ สาววายนี่เองทูหนูเป็นสาววายตัวจริง ทุกคนใจเย็น อันนั้นใจเย็นเลยชาเกียว ใจเย็นครับใจเย็นนะครับ